สวัสดีครับผมก็อยู่กับผม Plern Zone นะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม The Ragnarok นะฮะก็เป็นเกม Ragnarok นะครับมาใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ก็อย่าเป็นไงตามได้คลิปนี้เลยครับ ก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปช่องนี้แล้วกันนะครับผมอ่ะโอเค ถ้าเกิดว่าใครที่เคยติดตามช่อง Plern Zone มาเนี่ยตั้งแต่ การเปิดช่องแรกๆเนาะก็จะดูว่าทางช่องเนี่ยได้ทำเกม Ragnarok มาตลอดนะครับ ก็ไล่ทำตั้งแต่ Ragnarok M Eternal Love นะ สองจุดศูนย์ นะครับ Ragnarok X Next Generation นะครับ แล้วก็ล่าสุดที่ทำไปเนี่ยเมื่อปี สอง ปีก่อนจะเป็น Ragnarok Origin นะฮะ อ่ะนี่ก็จะเป็นในส่วนของเกม Ragnarok อีกภาคหนึ่ง ซึ่งนะครับภาคนี้เนี่ยมันจะ ไม่เหมือนกับภาคเดิมนะครับ เนื่องจากว่า เขาได้นำในส่วนของกราฟิกนะฮะ ในส่วนของ Ragnarok เนี่ย ดั้งเดิมนะครับ เมื่อประมาณ ยี่สิบ ปีที่แล้วนะฮะ ผสมกับระบบเกมออนไลน์นะครับ มือถือนะครับ ในปัจจุบันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าข้างในเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็อย่ามาติดตามได้เลยนะครับผม อ่ะนี่ครับความคลาสสิกได้เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ เหมือนย้อนวันวานไปเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีก่อนนะที่ผมนั่งเล่นอยู่หน้าคอมพิวเตอร์เก่าๆสมัยก่อนนะ อ่ะคลาสสิกปะล่ะทรงผมเห็นหรือยัง นี่ คือหลายๆคนก็ชอบนะครับกราฟิกแบบนี้นะ เออมันดูแบบว่าสมัยก่อนนี้ผมจะใช้ทรงไหนวะเนี่ยเออสมัยก่อนผมจะใช้ทรงนี้ครับ ก็จะมีเลือกเพศด้วยนะครับปกตินะฮะ เอาทรงเอาหัวแดงแล้วกัน หัวหัวไม่แดง ไม่มีแรงเดิน นี่นี่ดีกว่าเท่ๆนะอ่ะตั้งชื่อเลยครับ นี่ แบบเนี้ย นะจัดไป กดสร้างได้เลยครับ อ่ะก็นี่ครับ ตัวละครสร้างได้สี่ตัวนะฮะ ที่เหลือก็ปลดล็อกตามนี้ไป อ่ะเดี๋ยวมาเริ่มกันที่อ่ะอาชีพโนวิดนะฮะ คือไม่ว่าเราจะเล่นอาชีพอะไรก็ตามนะครับ เกมนี้จะมีสายอาชีพอยู่ทั้งหมดสายอาชีพหกอาชีพเนาะ จะมีพวกนักดาบ เมจนะครับ มีโจรนะครับ มีพ่อค้านะครับ มีอโคแล้วพวกนี้ครับ แล้วก็มีนักธนูนะหกอาชีพหลักๆ แต่ว่าเริ่มต้นเราต้องเป็นโนวิสก่อนนะฮะ มาเรามาดูความคลาสสิกของเกมนี้กันเลยดีกว่านะฮะ นี่ครับภาพจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็ตัวเกมระบบรองรับภาษาไทยนะครับ อ่ะยินดีต้อนรับนักผจญภัยนะครับ นี่เขาก็จะสอนปุ่มเรานะครับ เดินนี่ครับโอ้โคตรคลาสสิกเลยครับ อ่ะก็จะมี auto quest ให้เรานะครับ ไม่ต้องกลัวนะ คืออ่ากราฟิกของเกมเนี่ยนะครับ มันจะเป็นกราฟิกแบบ พี ซี Original เลยนะ อืม แบบนี้เลย แล้วก็ส่วนระบบเกมเนี่ย มันจะเป็นระบบเกมมือถือออนไลน์นะครับ เหมือนที่เราเคยเล่นพวก Ragnarok ภาคต่างๆ ที่เราเคยเล่นกันมานะครับผม แต่ความคลาสสิกมันอยู่ที่ตรงนี้แหละ นี่เห็นไหม เสียงแอนิเมชันเสียง sound เนี่ยก็จะเป็นแบบคลาสสิกมากๆ อ่ะ เราก็ไปดูกันต่อ ก็เบื้องต้นนะครับ ก็ให้เราเดินทำ quest ไปเลยประมาณ สามสี่ นาทีเดี๋ยวก็เปลี่ยนอาชีพละแป๊บเดียว นี่เราสามารถกดข้ามได้เลยนะครับ ข้ามบทสนทนาก็ได้นะครับ อ่ะ เราก็จะได้ของสวมใส่เป็น Novice Shirt นะครับ เป็นชุด ก็จะมีระบบใส่อุปกรณ์ได้ด้วยเกมนี้นะครับ คือถ้าผมระหว่างที่กำลังเล่นนะครับ ก็จะมีสู้กับ monster นะครับ ก็แทงโพลิ่งไปนะครับ นี่ได้หมวกไข่มา สวมใส่ไป สวมใส่ไปเลยครับ หน้ากากแมส ก็จะเพิ่มค่าพลังไป ตอนนี้พลัง หนึ่งพัน ละ เอาตัวไปมาให้กำจัดโพลิ่งห้าตัวนะครับ สบายมาก ผ่าน quest แค่นั้นเอง อ่ะ กดไปที่ตั้งค่าครับ นี่เขาจะสอน item นะครับ การใช้ item นะ นี่ เพิ่มมาเลยครับ ก็จะมีการฟื้นฟู เอช พี กับ S เอช พี กับ เอส พี นะ เอช พี คือเลือดเนาะ เอช พี คือ mana นะครับ อ่ะค่าพลังทำ quest ต่อเลยนะครับ นี่เขาบอกว่า โพลิ่งกลายพันธุ์รออีกครั้งหนึ่งแปดตัว มันจะเป็นโพลิ่งที่เป็นสีชมพูครับ นี่ drop drop ก็แน่นอนครับ เกมนี้ระบบภาพเป็นกราฟิก พี ซี Classic นะฮะ ระบบเกมออนไลน์มือถือนะครับ ผสมผสานกันนะฮะ เกมนี้ก็มีระบบพวกการอัพ status ด้วยนะครับ ระบบการอัพ status นะครับ แล้วก็เออข้อดีของเกมนี้นะครับ ที่ผมไปดู teaser มาก็คือ อ่า ทุกอาชีพสามารถติด critical ได้หมดด้วยนะ อืม มีพวกระบบเลเวลโลกด้วยนะครับ เดี๋ยวอธิบายให้ฟังอีกทีนึง เดี๋ยวทำคลิปแยกให้นะครับ มีพวกระบบ blessing ขอพรได้ของ drop หลายๆเท่าด้วย เหมือนเอา Ragnarok หลายๆภาคมารวมกันนะครับ พวก Ragnarok ของ อ่า อาร์ โอ เอ็กซ์ อาร์ โอ เอ็ม Ragnarok M เนี่ยครับ มาผสมผสานอยู่ในภาคนี้ด้วย ถือว่าเป็นคลาสสิกที่ดีนะครับ ระบบแฟชั่นก็ยังมีอยู่นะครับ ก็คือของสวมใส่เราได้เมื่อกี้แหละนะครับ ผมจะไม่อ่านเนื้อเรื่องนะครับ ผมจะข้ามไปเลย โอเค ได้รับเส้นนี้ด้วยนะครับ ระบบตีบงตีบวกอะไรปกตินะครับ เหมือน Ragnarok ที่เราเคยเล่นกันภาคก่อนหน้านี้เลยนะครับ ระบบการ์ด ระบบ craft ของมีหมดนะฮะ เกมนี้ค่อนข้างครบถ้วนครับ กราฟิกคือแบบว่าคลาสสิกโคตรนะฮะ ดูดิ เหมือน ยี่สิบ ปีที่แล้วที่ผมนั่งเล่นเกม เกมคอมเป็นคอมตู้ๆอ่ะ แต่ก่อนไม่ไม่มีแล้วครับ คอมจอแบนอ่ะ มีแต่คอมแบบเป็นตู้สี่เหลี่ยมอ่ะ คือคลาสสิกมากๆ สมัยก่อนนี่คือเลิกเรียนต้องมานั่งเล่นนะฮะ สมัยก่อนนี่ Ragnarok พี ซี นี่คือต้องเติมเติมชั่วโมงเล่นด้วยนะ เออ ใครทันมั้งอะ ถ้าใครแบบอายุ สามสิบสี่สิบ up นี่คือต้องต้องรู้อะครับว่าสมัยก่อนต้องเติมชั่วโมงเล่นนะ สมัยนี้ไม่ต้องแล้วนะฮะ มันเป็นระบบ วี ไอ พี แทน นี่ครับอีตัววอลคอลนะไอ้แฟบี้ครับ ให้กำจัดแฟบี้แปดตัวแทงเข้าไป แทงเข้าไป นี่ใส่ได้โล่มาครับ ได้โนวิดการ์ด โอ้ได้แหวนมาด้วยนะ นี่ของผมใส่ผมใช่ไหมเนี่ย นี่ครับ มีระบบตีบวกด้วยที่ผมบอกนี่ครับ อ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะ เราทำ quest กันก่อน ผมจะไปเปลี่ยนอาชีพไง มีเปิดร้านของร้านค้าด้วยนะครับ ภาคนี้ แล้วก็บอทยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ ถ้าบอทนี้ต้องเล่นผ่าน พี ซี แหละ มือถือคงระเบิด เครื่องระเบิดแน่ <laughs> อ่ะโอเค นี่โอ้ level up กันใหญ่เลย ไออาชีพนักเวทกับอาชีพ hunter อะนักธนูเล่นดีนะครับ เล่นง่ายช่วงต้นเกมนะครับ ส่ง quest อย่างเดียวนะครับ ช่วงแรกนี่เดิน quest อย่างเดียวเลย ไปครับเรียบร้อย มีดันจง dungeon ให้ลงปกตินะครับ ล่าบงล่าบอส ตัวเกมเนี่ยเปิดมาตั้งแต่ สามสิบเอ็ด ตุลานะ วันนี้ก็วันที่สามแล้วเนาะ แต่ว่าผมเพิ่งจะได้เล่นนะครับ เพราะว่าติดทำเกมในช่องอยู่ มันแบบคลิปมันเยอะมาก แล้วมันจะไม่มีพื้นที่ในการแทรก Ragnarok เข้าไปเลยนะครับ ถ้าใครติดตามช่อง Plern Zone จะรู้ว่าลงคลิปวันละสี่คลิปเลยนะ เช้ากลางวันเย็นก่อนนอนอะลงแบบเนี้ยนะครับ ไหนจะคลิป short คลิปอะไรอีก คือมันเยอะมากนะครับ แล้วทำผมทำเกมเยอะมากเลยในช่อง ก็วันนี้แหละนะครับ เป็นวันที่ดีอยู่ มันเป็นวันหยุดพอดีก็เลย อ่ะ เดี๋ยวลงหน่อยแล้วกัน อาจจะช้านิดนึง แต่ก็ อ่ะ เลือกอาชีพแล้วครับ เห็นปะเล่นอยู่ประมาณสามนาทีนะครับ ก็เลือกอาชีพกัน โอเค อาชีพที่เราจะเล่นเนี่ยครับ ก็จะมีให้เราเล่นอยู่ที่ อ่า เป็นอาชีพนักดาบเนาะ swordsman มีอาชีพนักเวทนะครับ นี่จะเน้นไปทางด้านโจมตีนะ กายภาพนะครับ อันนี้โจมตีเวทนะครับ อันนี้โจมตีระยะไกลนะครับผม อันนี้จะเป็นสายสนับสนุนนะ อาโค นะครับ พ่อค้านะครับ แล้วก็โจรนะ จะเน้นความรวดเร็วนะ แต่ไม่แน่นอนครับ ทุกอาชีพนะครับ ก็จะมี critical หมดเลยนะครับ อ่ะ ผมอ่ะ ยี่สิบ กว่าปี สามสิบ ปี ยังไงผมก็เล่นแต่นักดาบนะฮะ คือถามว่าเปิดใจเล่นอาชีพอื่นไหมเปิดใจครับ คือคือลองหมดแล้วแหละ แต่ว่าผมมาชอบนักดาบที่สุดแล้วผมเปลี่ยนเลยแล้วกันนะ อ่ะ เราไปทำ quest เปลี่ยนอาชีพกันนะครับ ไป ก็เบื้องต้นเลยนะครับ ก็จะมี quest ให้เราสองแบบ มันจะมี quest หลักกับ quest อาชีพ เดี๋ยวเราเลือกทำ quest อาชีพก่อนนะครับ ไปเปลี่ยนอาชีพกัน มา ก็เล็กๆน้อยๆครับ ผมจะไม่ดูเขาพูดกันนะ ก็ข้ามบทสนทนาไปได้เลยครับ เราจะ ทำภารกิจเปลี่ยนอาชีพอย่างเดียว อันนี้มันเป็นแค่น้ำจิ้มนะครับ ถ้าเกิดใครสนใจเกมนี้นะครับ อยากจะให้ทำเพิ่มเติม ก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ กดไลค์กันเยอะๆนะครับ แล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปมากันได้ครับ เดี๋ยวจะจัดการ เดี๋ยวจะจัดให้ครับ ก็กำจัดลูนาติกสิบตัวนะ เจ้ากระต่ายสีขาวเนาะ เราหมุนได้ หมุนได้ไหม หมุนได้อยู่ครับ นี่ สมัยก่อนต้องใช้เมาส์หมุนเนี่ย เอาเฮ้ย ตีเดี๋ยวเพื่อน หวัดดี auto ได้นะครับ เออ แทงไป แทงไป สุดยอด ได้ ได้มิสมานะครับ เป็นเนื้อ ก็นั่นแหละ ถ้าใคร ชื่นชอบเกมนี้ อยากจะให้ทำคลิปในเกมนี้ต่อก็ คอมเมนต์ใต้คลิปกันมาเยอะนะครับ จริงๆ ผมมีเนื้อหาอีกเยอะแยะมากมายนะครับ ในการทำเกมนี้ค่อนข้างเยอะ อย่างที่บอกแหละครับ ผมเคยทำเกมนะล็อกในช่องมาเป็นเกือบพันคลิปแล้วไปย้อนดูได้เลย จะมีอยู่สาม playlist นะฮะ Ragnarok M Ragnarok X Origin นะ มีอยู่สามอันนะครับ รูปแบบการเล่นไม่ได้ต่างกันครับ ต่างที่ ช่วงเวลาในการเล่นเท่านั้นเอง มันมาช่วงไหนนั่นเอง ตอนนี้ล่าสุดก็คือ The Ragnarok นะฮะ เกม Ragnarok นี่คือออกมาเป็นสิบๆภาคเลยในมือถือเยอะมาก ก็ตามช่วงตามสมัยตามยุคนะครับ อ่ะไป มันเป็นเกมคลาสสิก อ่ะโอเค ผมเคลียร์ quest เรียบร้อย เราไปทำ quest กันต่อนะครับ ไปพบท่านประธาน เปลี่ยนอาชีพไง นะครับผม เราจะเป็นนักดาบ กันนะครับ หรือว่าจะชวนเพื่อนๆเล่นอยู่ อ่ะ ก็ให้ไปอิสลูดเหรอ อ๋อ เขาสอนเรื่องระบบเนาะ เนี่ยได้ เอาเป็น เป็นอาชีพนักดาบป่ะเหรอ เอาจริงดิ เดี๋ยวก่อน ขอเช็คก่อนนะ เอาเปลี่ยนอาชีพแล้วจริงๆด้วย <laughs> โอเค ก็จะมีระบบการ อันนี้เป็นอาชีพคลาสหนึ่งนะครับ ก็จะมีระบบการอัพ skill ของตัวละครเราด้วยนะครับ โอเค เรามีแต้ม skill หกแต้มเนาะ เดี๋ยวเราอัพ skill กันนิดนึง อ่ะ ไป นี่ครับ เขาจะสอนเรื่องการอัพ skill นะครับ อืม เราต้องอัพ bash ก่อนไหม เอาไว้ ตีใส่ศัตรูครับ จะมี bash Magnum Blade Provoke นะฮะ จะมีพวก One Hand Endure เอช พี Recovery จะเหมือนกับคลาสสิกเลยนะเนี่ย อันนี้จะเป็นเรื่องการตั้งค่า อ่ะ ผมตั้งอัตโนมัติก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยว่ากัน อ่ะนี่ skill แนะนำนะครับ เขาก็จะสอนเลย ถ้าเน้นสาย Smash AGI เอ ที เค นะครับ ก็อัพตามนี้นะฮะ ดาบสองมือ ผมชอบเน้นทางด้าน Strength AGI นี่ครับ ก็จะสอนเรื่องการอัพ status นะครับ จริงๆแล้วช่วงแรกก็ Strength with Dex Strength AGI ผมชอบสายนี้นะ แต่ว่าผมจะไม่อัพ Dex นะฮะ ผมจะเน้นไปทางเอ็น AGI AGI Strength อ่ะเอาไปก่อนช่วงนี้ เหลือสอง point อ่ะ อัพ luck สักหน่อยนึง อ่ะ ไป ไปที่ตัวละครนะครับ เนี่ย ผมอัปเกรดไปแล้ว skill แนะนำเมื่อกี้ อ่ะทำตามที่เขาบอกแล้วแต่ว่าผมอัพไปแล้วนะ โอเค เราไปทำภารกิจกันต่อครับนี่ครับ จะมี item ให้เราใส่ โอเค ตามนั้นขึ้นมา สามพัน แล้วแป๊บเดียว ไวนะ ผมว่าไวอยู่ นี่ก็จะเป็นเรื่องการอัพ skill นะฮะ จริงเราอัพ Bash ไปเลยก็ได้ครับ Bash level ห้าไปเลยก็ได้ มันต้องใช้อยู่แล้วนะครับ อ่ะไป ทำ quest กันต่อนะครับ นี่สนุกมากครับเกมนี้ คลาสสิกเกมเลยอะตอนนี้ผมอยู่อิสลูดเหรอ อ่ะกลับมาที่พันตาล่าละ ข้ามเลยครับ ข้ามบทสนทนาครับ เกมนี้ก็ดีหน่อย ตอนนี้ผมอยู่พอนเทล่านะครับ เขาบอกว่าเก็บตัวอย่างทิปบัคมา อ่ะ ไปลงท่อนะครับ ไปตีแมลงสาบในท่อกัน เกมนี้ warp เร็วเลยนะ นี่ครับ แบด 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 อ่ะ ก็จะมีระบบเรื่องการใส่การ์ดนะครับ นี่ผมได้การ์ดทิปบัคมา ผมก็จะใส่เลย เพิ่ม AGI นะฮะ ไปครับ คือถ้ามัน bad อย่างเดียวมันก็จะนั่นหมดนั่นแหละ อ่ะไปหนึ่งสักครู่ ไป ตรวจสอบท่อน้ำทิ้ง ตรวจสอบก่อน ทำ quest ทำ quest โอเค ตามนั้นแหละ นี่สัญญาณอันตราย ไปครับ จริงๆ เล่นมาแรกนี้ก็ได้เลเวลเยอะนะ โอเค คุยจบแค่นั้นแหละ ง่ายๆ เรียบร้อย level up ครับผม อ่ะ ก็จะมีเรื่องระบบกิลเข้ามาเกี่ยวข้องนะ อ่ะ ไปกันต่อนะตรงนี้นะ ก็จะมีระบบกิลเหรอ อ่ะ รับไปเลยครับ อะไรที่เป็นสีแดงๆอะครับ เรากดให้หมดเลย Equipment มันเหมือนมันอัปเกรดได้นี่ครับ มันตีบวกได้ด้วยนะ เออ ระบบตีบวกของอุปกรณ์นะฮะ อันนี้ก็จะรับโบนัสไป อ่ะรางวัล login นะครับผมรับไปเลย รางวัลออนไลน์ด้วยรับไปเลยโหของเพียบเลยช่วงแรก อ่ะไป หากิวอยู่หน่อยแล้วกันเขาให้อยู่ไหมล่ะเข้าร่วมด่วน ส่งเรียบร้อยไม่รู้ได้กิวไหน <laughs> เข้าร่วมด่วนเข้าร่วมด่วน ไม่รู้ใครเขาจะรับบ้างนะ อ่ะก็จะมี quest ให้เราทำนะครับ main quest ตรงนี้ไป หลักๆช่วงแรกทำ main quest ไปก่อนแล้วก็ฟาร์มของหาของเอา สองจดหมายเฮ้ยโอ้โหได้ อี เอ็กซ์ พี ได้ของด้วย เฮ้ยได้ปีกมาเว้ยเดี๋ยวก่อนนะเขาแจกปีกด้วยอ่ะอันนี้จะเป็นเอ้าโหผมกำลังจะกดเลยแป๊บนึง อ่ะผมกดรับของก่อนเมื่อกี้มันอยู่ตรงไหนอ่ะ อ้าวไปไหนแล้วกล่องอุปกรณ์ผม เมื่อกี้ผมเห็นมี กล่องเปิด item ผมอยู่อ่ะนี่ไง นี่จะมี Angel Wing นะครับ Angel Wing เนี่ยจะเป็น Physical Damage Reduction ก็เหมือนกันนะเนาะผมเอา Evil Wing แล้วกัน เท่ดี ใส่เลยแล้วกัน ไปที่กระเป๋าเนาะ เฮ้ยอย่างเท่เลยอะ โอ้อ๋อมีอุปกรณ์ด้านในด้านนอกงี้เหรอ ใช่ไหม ว้าวอย่างเท่ ไปครับ นะครับก็ลองมาเล่นกันดูได้นะครับสำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมที่สนุกสนุกอีกหนึ่งเกมเลย นะครับ อะไรที่เป็น สีแดงๆจุดๆนี่มากดรับให้หมดนะ นี่ไอเทมใช้งานเพิ่มทั้งหมดโอ้โห อ่ะไปลุยกัน ทำ quest กันต่อนะฮะ ไปครับ auto ฟันไปฟันไป ผมไม่ได้เอายามาใส่ อ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากัน ฟันฟันไป ไป แบทแหลกแบทแหลก อัตโนมืออัตโนมือ เขาบอกให้กำจัดทิปบัคสิบตัว ไปครับ มันมีแพลงต้อมกับทิปบัคตรงนี้ฟาร์มดีครับช่วงต้นเกม รับของ จับแบทอย่างเดียว ไปครับผมแบทที่แปดร้อย แรงอยู่เลือดทิปบัคมันน้อย โอเคผ่านเรียบร้อย อ่ะระบบเติบโตจะเปิดละ ร้อยอ่ะ เฮ้ยเจอ Golden T-Bug อะ นี่มันเป็นบอสดันด้วยเนี่ย ให้สู้กับ Golden T-Bug มา ใช่ปะ ยังไงแบดอย่างเดียวครับแบดอย่างเดียว แบดอย่างเดียวแบดอย่างเดียว เรียบร้อยผ่าน เฮ้ย ตัวสีฟ้าเนี่ยตัวสีนี่เหมือนจะติดคลิ ก็จะมีให้เรากดระบบ auto นะครับผมก็กด auto ได้ ก็ monster ทั้งหมดแหละ อืมโอเค ไป ระวังเจอศัตรูที่โหดกว่านี้นะครับ โอเคเข้า quest ต่อดีกว่า เดี๋ยวทำ quest เสร็จค่อยมาฟาร์มนะครับจังหวะที่เราจะมาฟาร์มหาของกัน เฮ้ยผ่านเว้ย โอ้ได้ของมาอีกแล้ว มันอัปเกรดของมันได้ตลอดเวลานะครับของ นะหลักๆเขาจะสอนเรื่องการคืนของการ recycle item เหมือนการแยกของครับการย่อยนะฮะ เนี่ย เราสอนเรื่องการย่อย เอาดิ มาหกพันแล้วแบบเดียวเอง เขาบอกเก็บ mushroom spore กับไปทู่กับสปอร์นี่ใช่ไหม จัดไปเลยครับ มาสปอร์สปอร์นี่ไง น้องเห็ดน้องเห็ด อ๋อซูมได้นะซูมได้ประมาณนี้ อืมกราฟิกมากไอ้คลาสสิกมาก เดี๋ยวผมซูมออกดีกว่าโอ้ซูมได้ไกลขนาดนี้เลยเหรอแต่มันก็ไกลเกินไปนะเอาประมาณนี้ดีกว่าผมว่ากำลังดี เลเวลสิบห้าแล้วแป๊บเดียวเอง นะกดใช้หนังสือครับนี่เปิดมาได้ของ ตีแพงต้อมครับ แพงทอมแพงทอม ตัว ตัวนี้เออตีไป สี่ตัวห้าตัวอ่ะระบบ gloating นะครับระบบ gloating ถูกเปิดแล้วนะครับ แบดไปแบดไป โคตรง่ายครับช่วงแรก กำจัดมอนสู้กับอ๋อสวมใส่ epic ต้องรอ drop ของก่อน อ่ะระบบเติบโตเปิดแล้วนะครับ ไปเรียบร้อย อ่ะก็จะมีระบบ enchant นะครับเขาจะสอนเรา enchant เรา enchant เล่นๆก่อนนี่ครับจะเพิ่มค่าพลังเพิ่มเยอะเหมือนกันนะ เราก็เพิ่มได้เลยครับ แล้วก็จะมีเรื่อง up skill นะครับ จะมี active กับ passive มี magnum blade ด้วยนะ จัดแบดไปเลยครับ โอเคตามนั้นอะ ร้อยง่ายๆนะเกมนี้สบายๆ ไปครับ นี่ ไปตีฝูงโวคอลนะไอเป็นตะกั่แตนนะ อ่ะเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูประมาณนี้ก่อนนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเรามาพูดถึงฟีเจอร์เกมด้านหน้าก่อนละกันนะครับ ฟีเจอร์เกมด้านหน้าเนี่ยก็ จะมีหน้าต่างตัวละครเนาะ ก็เหมือนที่ผมบอกคือ สามารถอัพค่า status ได้นะครับ ตรงนี้ ก็ขึ้นอยู่ว่าเราเล่นสายไหนนะครับ อ่า มันก็จะมี status แนะนำอยู่แล้วนะครับ ว่าต้องอัพยังไงเนาะ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ นี่จะเป็นพวกระบบอัปเกรดนะ อ่ะ แล้วก็จะมีระบบ auto นะครับ มันก็จะให้เราเลือกว่าเราจะสู้กับตัวไหน หรือจะกดทั้งหมดก็ได้นะครับ แล้วก็มีระบบตั้งค่าต่างๆ การวาง skill นะครับ แล้วก็จะมีเรื่องการวาง item อัตโนมัตินะครับ ก็จะมีหมดเลยนะครับผม ก็เปิดการใช้ item อัตโนมัติด้วยนะครับผมก็ถือว่าดีเหมือนกัน จะได้ไม่ต้องกดนะฮะ ด้าน ซ้ายมือก็จะเป็นพวก main quest นะครับ จะมี main quest sub quest แล้วก็อีเวนต์นะครับ เราต้องทำนะครับ ที่จะได้ อี เอ็กซ์ พี แล้วก็ได้ของรางวัลนะฮะ ก็ทำไปเลยนะครับ ง่ายมากเกมนี้ก็เป็น quest auto อยู่แล้วด้วยนะฮะ แล้วก็จะมีเรื่องระบบ วี ไอ พี ตรงนี้นะครับ นี่ระบบ วี ไอ พี นะ เออ ไล่ไป ก็ระบบเนี่ย เดี๋ยวขอดูก่อนนะ โอ้ มี วี ไอ พี เยอะมากเลยนะครับ มันช่วยเราเล่นได้ง่ายขึ้นด้วยนะ ตรงเนี้ย อืม เจ๋งดีอะ แล้วก็มีระบบเติบโตนะครับ รับของรางวัลก่อน มันก็จะบอกเลยว่าให้เราไปทำอะไรบ้าง อะไรอย่างเงี้ยครับ ถือว่าดี แล้วก็มีโบนัสรับของรางวัลต่างๆนะครับ รางวัล login เมื่อกี้ที่ผมรับให้ดู นะครับ แล้วก็มีระบบร้านค้านะครับ เราสามารถที่จะมาซื้อของได้นะครับ ก็ซื้อทั้งสกุลเซนนี ซื้อทั้งเพชรนะครับ อันนี้จะเป็น map ของเราเนาะ กระเป๋าของเรานะครับ ตรงนี้ ข้างล่างก็จะเป็นระบบการ์ดนะครับ นี่ระบบการ์ด นี่เป็นระบบ craft ย่อยอะไรเงี้ยครับ แล้วก็มีเรื่อง skill ที่เราต้องอัพตามสาย skill ของเราเนาะ ตรงนี้ แล้วก็มีเรื่องอุปกรณ์สวมใส่นะครับ อ่า เราสามารถที่จะตีบวกอุปกรณ์สวมใส่ให้มันเก่งขึ้นได้นะครับผม ตัวเนี้ย อย่างเราตีอาวุธเราใช่ไหม เราก็จะทำให้ค่าพลังเราเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ย แล้วก็ตีแรงขึ้น มีระบบกิลระบบเติบโต แล้วก็มี พี วี อี ด้วยนะครับ พี วี อี ก็เป็นพวกระบบเข้า dungeon ก็จะมีพวก World Boss อะไรเงี้ย dungeon หอคอยนะครับ Endless Tower อะไรเงี้ยก็ลงได้นะครับ อ่ะ คร่าวๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่ก็เป็นเกม MMORPG นะครับ เกม Ragnarok เวอร์ชันใหม่นะครับ The Ragnarok นะครับ ที่ผสมผสานระหว่างกราฟิกนะครับ อ่า Original Graphic พี ซี นะครับ ผสมกับระบบเกมมือถือออนไลน์นะ ก็เป็นเกมที่น่าเล่นมากๆนะครับ ก็ใครชอบสนใจก็สามารถโหลดเล่นได้ใน Play Store ได้เลยนะครับ ผมก็มีระบบภาษาไทยเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ โอเคครับ ก่อนจะจากกันก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยมันโซนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกระดิ่งมาแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ